สวัสดีค่ะนักเรียนป .4 ทุกคนวันนี้เรายังอยู่กันในเรื่องการลบทศนิยมนะคะมาดูข้อที่ 1 กันเลย 21.82 ลบ 13.263 เอา 21.82 เป็นตัวตั้งนะคะจุด82 เป็นตัวตั้งลบด้วย 13.263 นะคะ คราวนี้นักเรียนมาดูว่าหลักตรงไหนที่มันหายไปบ้าง หลักนี้มี 2 กับ 1 มี 1 กับ 3 จุดตรงกัน 8 กับ 2 ตรงกัน 2 กับ 6 ตรงกัน คราวนี้เลข 3 เขาไม่มีเลขที่อยู่ข้างบนถูกไหมคะ ถ้าไม่มีเลข ครูบอกว่าให้นักเรียนเติมเลข 0 ลงไปด้วยนะคะ เมื่อวานที่ตรวจการบ้านเนาะ บางคนไม่ใส่เลข 0 นะคะ มันเลยทำให้ลบเลขผิด แล้วก็มีบางคนมีอีกแบบหนึ่งก็คือเอาเลข 82 มาใส่ข้างหลัง แบบนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องใส่ชิดกับจุดทศนิยม ถ้าตำแหน่งไหนเหลือให้นักเรียนใส่ 0 นะคะ อย่าลืมใส่ 0 เสมอนะคะ ต่อมาลบเลข 0 ลบ 3 ได้ไหม ไม่ได้ ยืม 2 จาก 2 เหลือ 1 จาก 0 กลายเป็น 10 10 ลบ 3 เหลือ 7 1 ลบ 6 ได้ไหมคะ ไม่ได้ 1 ยืม 8 เหลือ 7 จาก 1 กลายเป็น 11 11 ลบ 6 ได้ 5 7 ลบ 2 ได้ 5 เจอจุดใส่จุด 1 ลบ 3 ได้ไหมคะ ไม่ได้ 1 ยืม 2 เหลือ 1 จาก 1 ตรงนี้กลายเป็น 11 ค่ะ 11 ลบ 3 เหลือ 8 1 ลบ 1 เป็น 0 นะคะ ข้อนี้ตอบเลย 8.557 โอเคนะ 0 ข้างหน้าไม่ต้องเอามาใส่นะคะ โอเค ต่อมาข้อที่ 2 พอ 0 ข้างหน้าตัวนี้ ถ้ามีเลขที่อยู่ข้างหน้าจุด 1 ตัวแล้ว 0 ตัวเนี้ยเราจะไม่ใส่ แต่ถ้าสมมติหนูลบออกมาได้เป็น 0.557 แบบนี้ ใส่ลงมาด้วยนะคะ โอเค ต่อมาดูข้อที่ 2 24.059 ตั้งค่ะ 24.059 ลบกับ 8.24 ขอใส่จุดแล้วกัน ใส่จุดก่อน 8.24 เลข 8 อยู่หน้าจุดถูกไหมคะ เขียน 8 ให้ติดกับจุด ห้ามใครเขียน 8 ตรงนี้นะคะ ไม่ได้นะ ผิดทันทีเลย 8 อยู่หน้าจุด ต่อมาหลังจุดมี 2 4 2 4 เขียนตรงนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องขยับมาชิดกับจุดเป็น 2 4จากนั้นมีตำแหน่งไหนว่างบ้าง ตำแหน่งหลังสุดว่างถูกไหมคะ ใส่ 0 ตำแหน่งหน้าสุดก็ว่างใส่ 0 โอเคนะ จากนั้นลบกันค่ะ 9 ลบ 0 ได้ 9 5 ลบ 4 ได้ 1 0 ลบ 2 ได้ไหม ไม่ได้ เลยต้องไปยืม 4 จาก 4 เหลือ 3 จาก 0 กลายเป็น 10 10 ลบ 2 ได้ 8 เจอจุดใส่จุด ต่อมาค่ะ 3 ลบ 8 ได้ไหม ไม่ได้ 3 ต้องยืม 2 เหลือ 1 จาก 3 กลายเป็น 13 13 ลบ 8 ได้ 5 1 ลบ 0 ได้ 1 ข้อนี้ตอบ 15.819 สิ่งที่นักเรียนต้องระวังคือ เวลาเขียนเลขต้องเขียนให้ตรงหลักจุดตรงกัน ตำแหน่งไหนว่างให้ใส่ 0 โอเคไหมคะ คราวนี้เวลามีเลข ให้ใส่ข้างหลังจุดให้ตรงกันนะคะ บางคนน่ะครูเห็นขยับไปข้างหลังแบบเนี้ย ไม่ได้นะคะ มันจะทำให้ตำแหน่งตรงเนี้ยเราว่าง นักเรียนต้องเขียนให้ติดกับจุด โอเคนะ สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ